โปรดเข้าใจว่า ตัวฉัน ก็คือผลลัพธ์ กรณีไก่กับไข่เราไม่ควรจะถามว่าอะไรเกิดขึ้นก่อน แต่เราควรจะถามว่าอะไรถูกสร้างขึ้นก่อน เราจึงจะสามารถ ค้นพบคำตอบที่แท้จริงได้ เพราะว่าแท้จริงแล้ว ทุกชีวิตก็คือผลลัพธ์ของกระบวนการแห่งการสร้างสรรค์ หมายถึงมันเกิดขึ้นเองไม่ได้ ถ้าหากทุกคนเข้าใจหลักการแห่งการสร้างสรรค์ ทุกคนก็จะรู้ทันทีว่าทำไมไข่จึงถูกสร้างขึ้นมา และทำไม ไก่จึงถูกสร้างขึ้นมา รวมถึงชีวิตของเราทุกคนด้วยที่ถูกสร้างขึ้นมา ซึ่ง มันไม่ได้เกิดขึ้นเอง ถ้าหากทุกคนเข้าใจหลักการ ทุกคนก็จะมองเห็นคำตอบเกี่ยวกับชีวิตได้อย่างชัดเจน ซึ่งทุกคนสามารถที่จะสอนตัวเองได้ สิ่งสำคัญ ทุกคนจะต้องตระหนักว่าตัวเหล่านี้ก็คือผลลัพธ์จากกระบวนการแห่งการสร้างสรรค์ ตั้งแต่เริ่มต้นจนมาถึงตัวเรา ที่เป็นผลลัพธ์ท้ายสุดของกระบวนการแห่งการสร้างสรรค์ เพียงแค่เรารู้คำตอบ ว่าไก่กับไข่อะไรถูกสร้างขึ้นก่อน เราก็จะสามารถที่จะแก้ไขปัญหาทั้งหมดของโลกนี้อย่างสิ้นเชิง ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเล็กๆหรือปัญหาใหญ่เพียงใดก็ตาม กรณีคำถามไก่กับไข่นี้ คือเบาะแสสำคัญที่แสดงถึงการสร้างสรรค์อย่างชัดเจน มันไม่ได้เกิดขึ้นเองอย่างแน่นอน